นี่คือเวลาที่ชื่อของบาสเกตบอลกลายเป็นเหล็ก
เฮ้ยวันนี้ฉันปาบาสบอลอยู่ นะดูนะ
นี่คือเวลาตกหล่นที่โทรศัพท์หาย
วันนี้ฉันทำอะไรไม่รู้ดีฉันทำโทรศัพท์หายทำไงดี ฮะ
นี่คือเวลาที่คุณใช้ทิชชู่เอาเช็ดหน้าแล้วคุณทำ ทิชชู่ หมด
ด้วยนะ คุณลืมใช้ทิชชู่ทิชชู่มันหมดแล้ว เลยเช็ดหน้า
นี่คือเสียงโทรศัพท์เพลงคุณเสียงมันแล้วนี่คนโทรเข้าตอนนี้อยู่ซอมบี้
ซอมบี้ เอ๊ะไม่ใช่ โทรมา จะ
นี่คือเวลาที่คุณเต้นแล้วมีเด็กนอนอยู่ บนอกคุณ
จะวันนี้ฉันมาเต้นดูนะ และเด็กนี่นอน
นี่คือเวลา ที่คุณไปแย่งของเล่นของเด็ก เกิดขึ้น
งงเอามาดิน้องใช้ไป แทนตัวเองเอามาดิ ไม่ให้
นี่คือนักเป่าลมที่เก่งสุดในโลก
เป่าแป๊บเป่าแป๊บเป่าตามแม่
นี่คือเวลาที่คุณบังคับคุณ ให้เต้นแต่คุณไม่เต้นจะเกิดขึ้น
ก็ดีนะ เฮ้ยวันนี้ฉันจะมาเต้นอยู่ไม่เอาเต้นมึงเต้นไหมไม่เต้น
นี่คือเวลาที่คุณ ไม่รู้ว่าสิ่งของนี้เป็นสิ่งอะไรคุณทำไง
อะ ไหนวะเนี่ยอะไรวะก็เรียกว่า ไม่รู้ ป่าแม่ง
นี่คือเวลาที่คุณ ตามหาสิ่งของในอากาศหนาว
กูหันออกจากเร็วมาก อะไรวะเนี่ยที่ฉันเรียนเพื่ออะไรวะเนี่ยฉันหาไอติมไม่ได้